นี่เรามารับท่านเซียน ฮิฮิวันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไปทำป้าผ่ากินไง
<laughs> ให้คนอื่นกินนะป้าดูอย่างเดียว
ตอนนี้กี่โมงนะตอนนี้10:30โดยประมาณนะคะ ตอนนี้วันนี้เขาแต่งเป็นแบบว่าโทนคริสต์มาสแล้ว เรากลัวว่าคนจะเยอะเราก็เลยแบบว่า มาเร็วๆเช้าๆวันธรรมดานะคะ
มันมี butterbeer ด้วยเนี่ย
บัตเตอร์เบียร์หรือเราบัตเตอร์เบียร์วะ
ก็เวลาทำเวดดิ้งก็กินอันนี้ หน้าตาดูยาก
อันนี้เป็นคริสต์มาส ornament เป็นแบบราสเบอร์รี่ อันนี้เป็นอะไรนะ
crème brûlée ลาเต้
crème brûlée อ๋อ เป็นไงวะนี่เหรอ อุ้ย
ต้องไป
ไม่ต้องหรอก ลืมถ่าย กับไอ้นี่ก่อนโอเค เอาเถอะ ในน้ำมันมี glitter ด้วยเหรอ น่ากินได้นะ
กินได้แหละเหมือน glitter กินได้
แต่ว่ารสชาติก็คือแบบว่า
แบบวุ้งวิ้งมาก
ราสเบอร์รี่โซดา มีคนส่องให้ด้วย เนี่ย เห็น glitter ไหม อร่อยไหม
ดีอร่อยดี crème brûlée ลาเต้
อ่ะ อ๋อ
ขอบดี
อ๋อ มันเป็นน้ำเชื่อมวะ
อืมที่เรียก crème ไอ้ละไอ้ crème brûlée เขาว่าเขาคงแบบทำอะไรข้างบนเออเบิร์ดนิดนึง
อ๋อ burn เนาะ
แต่ก็แบบไม่รู้ว่าคืออะไรกินชีสอะ
หนูเนี่ยคนเริ่มเยอะแล้วอะ น่ากินจังเลยอันนี้น่าจะเป็น เออเกย์ปะ นี่อะไรวะ
S'more
โอ้น่ากินจังเลย
เขา burn น่าจะใช่นะอยู่สั่งอะไร ใช่แหละ
น่ากินจังเลย อันนี้อยากแอบจิก s'more นี่นะคะสภาพ
ไปอยู่ดี
ลงได้ไหม หรือ
นี่บัตเตอร์เบียร์น่ารักมากอ่ะ
กำลังคิดว่าจะกินยังไงวะ
นี่สมอ ดูความยืดสิ แล้วนี่มันเร็วจริงๆ
เฮียชินจิ
เฮีย
มัน
ชินจิเฮีย
ชินจิตอนจบภาค
มันแย่มากเลยรีวิวอีบัตเตอร์เบียร์หน่อยดิว่าเป็นยังไง
กาแฟอร่อยจัง
ก็
ทำหน้าเจือน
ไม่ค่อยเบียร์เท่าไหร่อ่ะรู้สึกว่า
มันไม่ใช่เบียร์อยู่แล้วอะ
ยังเข้มข้นไม่พอ
เป็นโซดาเนยปะ
มันเป็นโซดากันเองมันไม่ใช่เบียร์เว้ย
มันจะเนยเนยนะแบบเลี่ยนๆนิดนึง
อร่อยจังเลยจ้า
อันไหนอร่อยคะ
อันนี้อร่อยค่ะใช่
สบอ ยืดมาก
ใช่กินยากมาก
ตั้งอีสานเมืองยศ
โอ้น่ารัก แต่เรานั่งไม่ได้นั่งไม่พอนะ
อันนังนังนัง
เอาวิกิน ขนมปังเป็นไงบ้างคะ
ก็นิ่มดีแต่ว่า ใส่ balsamic เยอะไปหน่อยเปรี้ยว
จะรอกินอาหารน่ะ
แต่ว่าจานสวยมากค่ะ
อย่างเงี้ยกับคนอื่นก่อนเว้ยคราวนี้ตอนที่แบบ
สลัดเนื้อค่ะ
เหมือนอยู่รอบหนึ่งอะถ้าไม่ชนะโจทย์นั้นคือตัดออกได้ทุกคนเลยลงเลย ก็ตัดไปสองยอดเว้ยแล้วประเด็นคือยอดละ60,000ด้วยคุณ บักแม่หน้าสั่น ตอนแรกเชี่ยคือรู้แหละว่ามันต้องได้คืนแต่แบบเป็นบัตรแม่ไง
น้ำสลัดจะเป็นแบบว่า ออกแนวเปรี้ยวๆก็มีมัสตาร์ดมีน้ำผึ้ง แนวสดชื่นสดชื่น มันกินได้เพราะไม่มี
เวลาแบบเจอพวก
มายองเนสมายองเนสมีไข่กินไม่ได้
บัตรเครดิตมันชอบรวนอะในเวลาเรากด11 11
เนื้ออร่อยเนื้อหอม
ก็ได้
ติดหัวไหม อันนี้อะไรอ่ะพาสต้ากุ้ง
พาสต้าอะไรนะมันกุ้งเออ
มันกุ้ง
นี่ครีมกุ้ง
ไม่พูดด้วยครับว่าเออ
ฝากแบ่งกุ้งหน่อย
ใช่
น่ากินมากเลย นี่มันเป็นเพสโต้กับ
ไอ้นั่น Parma ham
Parma ham crispy น่ากิน มาก
Parma ham ที่ถูกเอาไปทำเป็นเบคอน
อันไหนก็ได้อ่ะหยุดเอาตัวนี้ก็ได้
<laughs> ชำแหละกุ้งเหรอ
ก็พอดีว่ามันมีส่วนหัวกับไม่หัวไงก็เลยแบบว่าใครกินหัวเป็นบ้าง
อืม
เดี๋ยวนะพยายามจะกินให้สวยแต่ว่า จะสวยได้ไหมนะ
ทุกคนจ้วงมากอะ
ได้ feel แบบอาหารกลางวันเด็กยากจน อืม
นี่แค่เอาเข้าปากแล้ว
อร่อยอร่อย
เป็นไงบ้าง
คือ มันกุ้งแบบตัวดิจ้าเลยอะอร่อยหอม แต่จะรสแบบไม่ได้จัดมากนะอร่อย นวลนวล
มันไม่ค่อยเค็มมากแต่ว่าก็เข้มข้น
อืม
อร่อยอร่อย
ทุกคนบอกว่าอร่อย เยี่ยมเลย
เบคอนกลิ่นกุ้ง
very กุ้งอ่ะ
นี่คร่าว
เขาเอาพาม่ามาทำเป็นแบบเบคอนกรอบป่ะ
ๆมันน่าเข้มข้นนะ
น่าจะเค็มเนี่ย
ป้าปาได้ปลามายังไม่งั้นจะต้องหั่น
ว่าประยูนกินไม่สวยขอเศษนี่นะเอาเลยเอาเลย ว้าว เวียนั้น
ชอบมาก็หลายของชอบ
ดูดีดูดี
ผัก
อาหารครบแล้วนะคะ
ค่ะ
พาม่า มันเค็มๆอ่ะ อืมเข้ากันดีนะ แปลกอ่ะเพราะว่าไม่เคยเจอคนเอาพาม่ามาทำเป็นแบบสายเนี่ย
แล้วตัวซอสเป็นไง
ก็เป็นโต้หอม
แต่เพสโต้กลิ่นไม่ได้ชัดมากแต่ว่ามันก็กินได้เรื่อยๆ
ๆอืม แต่แบบพาสต้าเออพาม่านี่จะรสจัด
อืม อืม
มันจะเผ็ดหน่อยๆเพราะเขาใส่พริกแห้งด้วย
อืมอืมอืม อ๋อ
ก็ผักย่างร้านนี้อร่อยมาก แบบ Amazing กินแบบไม่อร่อยอร่อยกว่าเนื้อ
ทุกคนตกใจกับความอร่อย
อืมเหมือนเขาปรุงเครื่องเทศอ่ะ
อร่อยอร่อย
มันไม่ใช่ผักย่างเฉยๆ
อาหารเป็นยังไงบ้างครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยค่ะ
โดยเฉพาะผักย่าง อร่อยมากนี่คือแบบทุกอย่างหมดอย่างรวดเร็วคือ pork chop ตะกี้ลองกินแล้วอร่อยมากนุ่มคือมันสุกแบบ well done เลยนะแต่มันนุ่มมากเลย รสชาติก็เข้มข้น
ผักอร่อยมากเลยชอบผัก
ทุกคนกรีดร้องกับผักอร่อย
ผักอร่อยผักอร่อย
มีสั่งมาอีกอันเป็นอันนี้เป็นไก่ย่าง
ทิ้งช่วงนานไปหน่อยอิ่มแล้วอ่ะ
มาถึงก็มาวุ่นวายเขาไปหมด
จริง นี่นะคะ
ถ้ามีแบบต้องเป็น 1.17
นี่คือ
แคปชั่นเกมอย่างเงี้ย
นี่คือหล่อฮังกล้วยลำไย
โอเค
น้ำ
ของป้าวิใช่ไหม
เป็นหล่อฮังกล้วย น้ำแข็งก็เป็นลำไย
112 จุดบวก22อันนี้คือ ตั้งต้นของป้าก้อยของป้าก้อยกินอะไรอ่ะน้ำอ่ะ
จ้ะ กาแฟ
กาแฟ
จ้ะลาเต้เย็น
มัน120ป่ะ
130มั้ง
อ๋อ คูณ
อย่าไปดูของกล้วยมองพุทธ
1.057 532
จีนมาก
โอนเข้าที่ไหนถ้ามี
5
แต่แบบว่ามันก็เป็นเมนูที่เรากินได้พอดีอะ
ได้ทั้งคู่ เออ
ก็รสชาติ
ของป้าก้อยแพงกว่าอีก10 อะ
ก็แบบของกล้วย แต่ว่ามันแบบแฟนตาซีอะมันแฟนซีมากเลย
<laughs> ข้างบนเหี้ยอะไรเนี่ย532จ้ะ ปลั๊กไฟ ของมึง
โอนแล้วนะ
ของกู ขอบคุณครับของมึงไม่มีลูกไก่
ไม่สามารถ
1254.25 บวก22บวกชา
โมจิไม่ใช่ลำไย
ก็เอาราคานี้เลยชา
ใส่ช่วยจำว่าวันนี้วันแซยิด
อยู่ฝนก็ตกหนักน้ำท่วม
เออจังหวะดี ทำไมวันนี้ของเราถึงไม่จบง่ายๆคะพี่
ไม่รู้ค่ะ
พี่กาแฟกี่แก้วแล้ววะ
ไม่ใช่กาแฟนี่ชาจ้ะ
โอเคจ้า
กลับไปดูทำชาอร่อย
อ๋อเหรอ
อยู่ใกล้บ้านกินบ่อย นี่ก็มาสาขานี้มีของคาวด้วยอ่ะน่าสนใจ
อ๋อ
ไม่ได้ถามน้องซาเลยไปดูไปแก
อุ้ยอันนี้อันใหญ่เอาอันนี้ดีกว่า
ทำไมเราถึงไม่หยุดกินนะ
นั่นสิ ไปกินขนมจีน
ยังไม่หยุดกินยังไม่หยุดกิน
น่ารัก ไม่ได้วันอาหารเลยเพราะว่าไม่ได้ชื่อ ดังโง่ แล้วเวลาเมื่อไหร่
หลังจากอันนี้หมดแล้วก็มาต่อที่สิ่งนี้ ที่ทุกคนนี้กำลังกินก๋วยเตี๋ยว จบวัน
เท่านั้นบ้างเหมือนกัน
วันที่ไม่จบไม่สิ้นของเรานะคะ กับ banana split
กับข้าวค่ะ บานาน่าแล้วบานาน่าสปริต
กินผักเหมือนจะสุขภาพดีค่ะ
นี่คือนอกจากวันนี้ย้ายร้านแม่งไป10ร้านแล้วก็คือเตรียมไปถึงวันพรุ่งนี้ด้วย
ก็คือแบบว่า มันยิ่งใหญ่มากก็เลยบอกว่าแบบสงสัยต้องสองมื้ออ่ะ
กลับมาทำคอนเทนต์สินะ
<laughs> มันแบบมันรสเพสโต้มันน่ากินอ่ะฮะ
เนี่ยดู เขาตอนหั่นไหม ดูเขาตอนหั่น
หั่นละ มีด้วยเหรอหั่น
นี่เขากำลังจะหั่นให้
อ๋อ นึกว่า นึกว่าซื้อเป็นท่อนๆไปเป็นตอนๆไปเลย
เราขี้เกียจหั่นเองนะไม่ใช่
อืม
ใช่